สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนมื้อนี้สาวสกลมาแต่เก็บเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปขึ้นภูมาค่ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะเห็ด ไปเก็บเห็ดมากก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าแล้วค่ะ สาวสกลเลยสิแวะมาทักทายพี่น้องในจักหน่อยคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ หาลางคนเพิ่นก็ว่าสาวสกลเจ้าคือบ่ตอบคอมเมนต์ข่อยแน่ว่าซั่นข่อยคอมเมนต์เจ้าสู่คลิปเจ้าคือบ่ตอบคอมเมนต์ข่อยแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ห้างเทียมันก็บ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ เห็ดทาน มีแต่ดอกงามๆค่ะเห็ดภูเขาเนาะพี่น้องเห็ดภูเขาสาวสกลไปภูพานมามื้อนี้ ใครแน่แต่ว่าฝนบ่ตกคันฝนตกก็จะขึ้นลำบากค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง ตอนไปเก็บก็ม่วนอยู่ดอกจ้าตอนมาล้างก็เมื่อย มันไม่ได้หน่อยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ในกะละมังก็มี มีแต่ดอกงามสาวสกลมาสินึ่งกินกับแจ่วบักพริกดิบ คือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฝ่าว่าเด้อจะเด้อบ่ทันมีเวลาว่างตอบคอมเมนต์อยู่มื้อนี้สาวสกลบ่ว่างค่ะพี่น้อง ยังบ่ว่างอยู่จ้าไปหาเห็ดผึ้งมา ดีค่ะเมื่อวานนี้ที่อัดคลิปไว้หลายคลิป ดีที่อัดคลิปไว้หลายคลิปบัดนี้เจ้าของไปหาเห็ดก็ได้เป็น ลงคลิปไปเทิงภูเขาพุ่นเด้พี่น้องมื้อนี้หั่นดีที่อัดคลิปไว้จ้ะก็เลยมีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าค่ะมื้อนี้ นี่ล่ะค่ะจังซี่ล่ะพี่น้องยามเฮาสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องรู้จักสต็อกคลิปไว้เฮาต้องรู้จักอัดคลิปไว้หลายๆยามเวลาเฮาบ่ว่างอัดคลิปจังซี่เฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่มีเวลาว่างถ่ายคลิปเฮาก็เอาคลิปที่เฮาสต็อกไว้ในโทรศัพท์เฮาน่ะเอามาลงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องมันเป็นการง่ายสำหรับเฮาแบบว่าเฮาสิบ่ได้ไปแบบว่า เฮ็ดจ่อๆนะคะคือเฮามีคลิปไว้แล้วจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบการเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องค่ะเฮาต้องหาวิธีเนาะค่ะพี่น้องยามแนวเฮาเป็นคนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮาเป็นคน เป็นคนเป็นเกษตรกรว่าง่ายๆซะพี่น้องเฮ็ดหลายหน้าที่หลายเวียกหลายงานเฮาบ่มีเวลาว่างสิไปถ่ายคลิปตลอดเวลา คือเฮาต้องสต็อกคลิปไว้เวลาใดที่เฮาว่าง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แนะนำแนวทางพี่น้องผู้ใดสำหรับผู้ใดพี่น้องที่ย้านเจ้าของบ่มีเวลาว่างสต็อกคลิปไว้คือสาวสกลเด้อค่ะคือจั่งมื้อนี้ สาวสกลถ่ายคลิปไว้แล้วก็ได้เอาไปลงค่ะจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง ขยันเด้อค่ะสู้ๆ